Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะได้เวลามาพบกันเช่นเคยกับ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ 5 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9:40 น.ค่ะ และข่าวแรกวันนี้นะคะ เราจะไปติดตามความเคลื่อนไหวในวงการบันเทิงกันบ้างในช่วง Hotline บันเทิงค่ะ
Hotline บันเทิง
สนับสนุนโดย Hilux Revo หนึบเหนือชั้น มั่นใจทุกการทรงตัว สุขภาพดีเริ่มต้นที่น้ำดื่มสุเพิร์บ ฮอตไลน์บันเทิงวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องนุชนุชนรินทร์ศิลปารักษ์นักศึกษาหลักสูตรนานาชาติคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่ไปคว้ารางวัลชนะเลิศจากเวทีการประกวด Miss Tourism World 2015 Final ซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศมาเลเซีย รวมถึงรางวัล Popular Vote โดยผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ก็จะต้องมีผลโหวตจากคนทั่วโลกมากที่สุด ซึ่งน้องนุชนุชนรินทร์ก็ได้รับรางวัลนี้ไปอีกหนึ่งรางวัลเช่นกันค่ะ งานนี้แฟนๆนางงามรวมถึงประชาชนชาวไทยก็ได้พร้อมใจกันไปต้อนรับการกลับมาของน้องนุช Miss Tourism World 2015 กันถึงสนามบินสุวรรณภูมิเลยทีเดียวค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจแล้วก็ร่วมโหวตให้เพราะว่ามันลุ้นมากจริงๆค่ะ จะทำหน้าที่การส่งเสริมการท่องเที่ยวให้ดีที่สุดค่ะ
และล่าสุดน้องนุช Miss Tourism World 2015 ก็ได้เดินทางมาขอบคุณสื่อมวลชน ที่ให้การสนับสนุนประชาสัมพันธ์ข่าวกิจกรรมการประกวดที่รายการ Hotline Thailand โดยมีนายสุริตเกียรติจำสมบูรณ์ ประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการบริษัท 2S2P Entertainment จำกัด ร่วมให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะ
ภารกิจต่อไปนะคะก็ เป็นการร่วมเดินทางไปรอบโลกกับทางกองประกวดเป็นเวลาทั้งหมด 1 ปีค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนนะคะที่ร่วมส่งกำลังใจตั้งแต่ตอนที่มีโหวตนะคะ แล้วก็อีกตำแหน่งอีกรางวัลหนึ่งที่ได้รับมานะคะ ก็คือ Miss Popular Vote นะคะ แสดงถึง พลังของคนไทยนะคะที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีค่ะ
Hotline Thailand Hotline Thailand.
มาต่อกันที่ช่วงสีสันแห่งกองทัพนะคะ วันนี้เราก็จะไปติดตามชมโครงการช่วยเหลือบุคคลพิเศษของครอบครัวกำลังพลของหน่วยโรงพยาบาลอานันทมหิดลจังหวัดลพบุรีกันค่ะ
สีสันแห่งกองทัพ สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด การช่วยเหลือดูแลและส่งเสริมครอบครัวกำลังพลให้มีคุณภาพ เสมือนการให้กำลังใจ และเป็นการพัฒนาบุคลากรของกองทัพบกให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง และเป็นนโยบายหลักของกองทัพบก ซึ่งหน่วยงานโรงพยาบาลอานันทมหิดลจังหวัดลพบุรี เป็นหน่วยงานขึ้นตรงของกรมแพทย์ทหารบก ได้ดำเนินการช่วยเหลือดูแลและส่งเสริมครอบครัวกำลังพล ซึ่งเริ่มดูแลตั้งแต่วัยเยาว์พร้อมทั้งให้การศึกษาเบื้องต้น ที่สำคัญยังเปิดโอกาสให้แก่บุคคลพิเศษของครอบครัวกำลังพลอย่างเป็นรูปธรรม
เราจะมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียนในโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งเราดำเนินการมาหลายปีแล้วนะครับ และเราอยู่ในความรับผิดชอบของแพทย์นะครับ พยาบาล นอกนั้นเรามีครูดูแลเด็กเป็นอย่างดีนะและที่เป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือเรารับเด็กที่มีอายุน้อยนะครับนะฮะซึ่ง การดูแลเด็กที่มีอายุน้อยๆเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือ เพราะเนื่องจากว่า พ่อแม่ที่ทำงานนะฮะหลังจากที่ได้คลอดลูกแล้วบางทีเขาประสบปัญหากับการที่ไม่มีพี่เลี้ยงในดูแลนะครับ เราก็ รับดูแลเลยนะเพราะฉะนั้นก็ทำให้ กำลังพลเนี่ยเขาทำงานได้อย่างเต็มที่เพราะเขาไม่ได้กังวล ตอนนี้เรามีโครงการที่เรียกว่าโครงการบุตร ที่มีความต้องการพิเศษ ซึ่งริเริ่มโดยนะครับ สมาคมแม่บ้านกองทัพบกนะครับนี่ให้การรักษาแล้วก็ดูแลให้ขวัญกำลังใจให้กับ บุตรหลานนะครับของกำลังพลนะครับ ที่มีความพิการอาจจะเรื่องของทางด้านสมองหรือร่างกายนะเราก็มีการไปเยี่ยมบ้านนะครับและโรงพยาบาลเนี่ยนะครับก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของการที่ เราเอาบุตรของกำลังพลนะครับในโรงพยาบาลเนี่ยนะครับที่พอสามารถที่จะมาทำงานได้เนี่ยเรารับเข้ามาทำงานในโรงพยาบาล เพื่อเป็นการช่วยเหลือครอบครัวเขา นะครับทำให้เขา ประหยัดหรือประหยัดค่าใช้จ่ายทางอ้อมไป
นายภูมินทร์เฮงประดิษฐ์ เจ้าหน้าที่แผนกซักฟอก ตำแหน่งซักรีด หนึ่งบุคคลพิเศษของครอบครัวกำลังพล ที่ได้โอกาสนำความสามารถที่ยังพอช่วยเหลือตัวเองได้ มาร่วมทำงานในแผนกซักฟอกกับเพื่อนร่วมงานได้เป็นอย่างดี เช่นเดียวกับนายสุภกิจอนุรักษา เจ้าหน้าที่แผนกซักฟอก ตำแหน่งซ่อมบำรุง บุคคลพิเศษทางการได้ยิน ซึ่งยังใช้ความสามารถที่จะซ่อมบำรุงตัดเย็บผ้า อีกทั้งยังช่วยเหลืองานต่างๆของแผนกได้อีกด้วยทั้งนี้เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ขอขอบคุณที่ ให้ผมที่ทำงานนะครับขอ ตั้งใจทำงาน ดี ที่สุดนะครับขอบคุณ
นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมนึกถึงตลอดนะครับแล้วก็ คิดว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ ผมยังมีกำลังใจในการที่จะสร้างผลงานที่ทำให้กำลังพลนะครับได้รับสิ่งที่ดีก็คือ คิดไว้อย่างเดียวคือว่าเราจะทำอะไรนะครับที่จะสามารถที่จะตอบแทน บุญคุณแผ่นดินได้นะครับนั่นคือการทำตามหน้าที่บทบาทหน้าที่ของเราที่มีอยู่นะครับให้สมบูรณ์อยากฝากให้กับทางกำลังพลนะครับว่าขอให้เราทำหน้าที่นะครับตามบทบาทของเราให้ดีที่สุดนะครับนะในอนาคตก็จะ กลับมาที่ตัวเราเองนะครับเมื่อองค์กรดีมีประสิทธิภาพนะครับก็จะกลับมาที่ตัวเราเราก็จะมีความสุขในการทำงานนะฮะมีความสุขในการอยู่กับครอบครัวมีครอบครัวที่มีความสุขนะอบอุ่น นะครับนะแล้วก็เราสามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานที่ดีขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป็นวัฏจักรไม่สิ้นสุด
Hotline Thailand Hotline Thailand.
ข่าวดีมีให้ดูสนับสนุนโดย สถาบันไทยเยอรมัน ก้าวเข้าสู่ปีที่ 9 แล้วนะคะสำหรับงาน CBM Day ที่จัดโดยสถาบันไทยเยอรมัน ซึ่งงาน CBM Day 2016 หรือ Condition Based Maintenance จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Synergy โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานเพื่อประชาสัมพันธ์กลยุทธ์งานบำรุงรักษาตามสภาพ ให้เป็นที่รู้จักโดยทั่วไปแก่ภาคอุตสาหกรรม สร้างเครือข่ายงานด้านการบำรุงรักษาเชิงคาดการณ์และประชาสัมพันธ์กิจกรรมให้บริการแก่ภาคอุตสาหกรรม ทั้งในรูปแบบกิจกรรมการสัมมนา การเสวนาทางเทคโนโลยีด้าน CBM หรือ Condition Based Maintenance รวมไปถึงการเป็นศูนย์กลางการแบ่งปันความรู้ให้แก่พนักงาน ลูกค้าภายนอก และตัวแทนจำหน่ายเครื่องมือเทคโนโลยีด้าน CBM อีกด้วยค่ะ โดยพิธีเปิดได้รับเกียรติจากดร.สมชอบชัยเวชประธานคณะกรรมการสถาบันไทยเยอรมันเป็นประธานในพิธีเปิดงาน
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับประธานในพิธีค่ะดร.สมชอบชัยเวชนั่นเองค่ะ
โชคดีคือที่
นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดร.
แล้ว ปลายปีเนี่ย ก็กรุณา
สุชัชวี
มา
สุวรรณสวัสดิ์นายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยมาเป็นองค์ปาฐกถาพิเศษในหัวข้อการเตรียมความพร้อมของวิศวกรบำรุงรักษาสู่
การ ปีนี้คนก็ ถือว่า ไม่น้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ
AEC
พี่น้องที่เคารพครับ ผมว่าทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ไม่ประกอบอาชีพทางด้านวิศวกรรมก็ทางด้านเทคนิค ผมถือว่าท่านอยู่ในสายอาชีพที่ถือว่าเป็นสายอาชีพที่สำคัญที่สุดของประเทศไทย
การจัดงาน CBM Day 2016 ในครั้งนี้ ทางสถาบันไทยเยอรมันได้รวบรวมบุคลากร และผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ มาถ่ายทอดความรู้ และเทคนิคในการแก้ไขปัญหาเครื่องจักร รวมถึงกลยุทธ์การบำรุงรักษาที่ลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องจักร นอกจากนี้ภายในงานยังมีการจัดแสดงนิทรรศการเทคโนโลยีด้านการบำรุงรักษาเชิงคาดการณ์เครื่องมือตรวจวัด และเทคโนโลยีด้านการบำรุงรักษาในปัจจุบันจากบริษัทชั้นนำด้านต่างๆ จากผู้สนับสนุนการจัดงานกว่า 25 บริษัท เพื่อพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ระหว่างผู้ที่เกี่ยวข้องหรือทำงานด้านการบำรุงรักษาจากต่างหน่วยงาน ผู้ผลิต และจัดจำหน่ายเครื่องมือทางด้าน Condition Based Maintenance หรือ CBM ค่ะ
ก็เป็นงานที่น่าสนใจมากทำให้เราได้รู้ถึงนวัตกรรมใหม่ๆ คือเทคโนโลยีใหม่ๆที่อัปเดตในปัจจุบันนี้เราไม่ต้องไปวิ่งหา ด้วยตัวเองนะเขานำมารวมกันในที่ที่เดียวให้เราสามารถ ย่นเวลาในการค้นหานวัตกรรมใหม่ๆเขาให้เพื่อให้กับพัฒนาในด้านงานของทุกท่านนะครับ
ผมร่วมงานครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับ แล้วก็พาทีมงานมารู้สึกว่างานเนี่ย จะยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าครั้งก่อนๆนะครับ แล้วก็มีการแสดงเทคโนโลยีที่ทำให้เราเนี่ยสามารถนำเทคโนโลยีที่พัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยไปใช้กับงานของเราได้ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับเพื่อนๆที่อยู่ใน field งาน maintenance นะครับที่เน้นการทำงานด้าน condition based นะครับมาร่วมงานนี้เยอะๆนะครับ เพราะว่าจะมีการสัมมนาแล้วก็แสดงเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ที่เรียกว่ามีความทันสมัยนะครับ แล้วก็มีราคาหลากหลายหลายคุณภาพให้เราได้เลือกใช้งานนะครับ
และทั้งหมดคือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการของเรามาตลอด และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเราค่ะ พบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบ 5 ในสัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง